กับสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุคนเด้อ FC หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้องสิมาอัปเดตเนาะพี่น้องเนาะในส่วนของเรื่องการติชมพี่น้องเกิดหยังขึ้นอีกแล้วพี่น้อง หลังจากที่มีในส่วนของเพจทางคู่จิ้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้โพสต์ในส่วนของข้อความบางข้อความไว้แบบนี้พี่น้องทำเอาทาง FC เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าขอติชมในส่วนของการแสดงพี่น้องอ่าเดี๋ยวเจดวงสิเว้าสู่ฟังเนาะในส่วนของการที่เพิ่นเข้ามาติชมเพิ่นได้เว้าถึงเรื่องอีหยังหลังจากที่เพจได้โพสต์ว่าในวันที่คุณล้ม ลุกขึ้นแหม่บ่อายคนตินั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของที่ทางเพจได้โพสต์เกี่ยวกับว่าอ่าในมือที่คุณล้มจุดๆๆอ่าลุกขึ้นบ่อายคนติประมาณนี้ แล้วในส่วนของทาง FC ก็เลยเข้ามาคอมเมนต์ถึงการแสดงเนาะพี่น้องเนาะหน้าเวทีเพิ่นบอกว่าขอติชมหน่อยค่ะ การแสดงหน้าเวที เรื่องการซับเหงื่อให้กัน ขอให้เป็นหน้าที่พี่นุชซี่ได้ไหมคะว่าสันมาพี่น้อง ติชมในส่วนของการซับเหงื่อนั่นเองพี่น้อง แล้วก็บอกอีกว่ามันจะดูเป็นภาพที่สวยงาม และตอนนี้แพรวต้องฟังคนที่เขาติชมบ้างว่าสันว่า แล้วก็ต้องเอาไปปรับปรุงแก้ไขใหม่ เพื่อให้วงดีขึ้น และมีคนเข้ามาชมเยอะๆค่ะว่าสันว่าพี่น้องอ่าอันนี้เป็นคอมเมนต์จาก FC ของทางวงหมอลำแพรวพราวเพิ่นเขามาคอมเมนต์เตือน แล้วก็ติชมในส่วนของการแสดงหน้าเวทีพี่น้อง แล้วเพิ่นก็บอกอีกว่า แล้วอีกอย่างตั้งแต่เมื่อก่อนมีคนมาชมเยอะ แต่เดี๋ยวนี้คนเริ่มถอยห่าง เพราะอะไร ทั้งๆที่มีความสามารถ ท่านนี้ก็ยังบอกอีกว่า ตั้งแต่มีน้องซันเข้าวง วงของแพรวพราวไม่พัฒนา ปรับเปลี่ยนเลยว่าสันว่าพี่น้อง เหมือนเดิมซ้ำๆจำเจ เพิ่นก็บอกอีกว่าขอให้คิดทบทวนดูใหม่อีกครั้งนะคะว่าสันว่า หลังจากนั้นพี่น้องทางเพจก็ไม่รีรอที่จะเข้ามาตอบคอมเมนต์บอกว่าขอบคุณนะคะสำหรับคำแนะนำพี่น้อง เพิ่นบอกว่าสิเอาอ่าในส่วนของคำแนะนำมาปรับปรุงแก้ไขให้เหมาะสมต่อไปประมาณนี้พี่น้อง บางคนบางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่า แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรว่าซั่นว่าพี่น้อง เพิ่นบอกว่าในส่วนของคนที่เขามักแบบนี้ก็มีเยอะแยะว่าซั่นว่า ส่วนคนที่ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูว่าซั่นว่าพี่น้องอ่าในส่วนของ FC ท่านที่เพิ่นเขามาเตือนเพิ่นมาบอกเพิ่นก็บอกว่าเป็นการแนะนำเป็นการติชมให้เอาไปปรับปรุงในอนาคตเพื่อว่ามันสิดีขึ้นกว่าเก่าประมาณนี้พี่น้อง บางท่านก็ถึงขนาดกับเตือนว่า ก่อนที่จะสายไปกว่านี้ ให้นำเอาไปปรับปรุง ให้เอาคำติชมของ FC ไปปรับปรุงเพื่อพัฒนาวงต่อไปจะดีกว่าว่าซั่นว่า นั่นล่ะพี่น้อง พี่น้องคิดเห็นกันยังไงเนาะพี่น้องเนาะ ในส่วนของการแสดงหน้าเวที ในส่วนของการซับเหงื่อ เรื่องซับเหงื่อของทางพระนางคู่จิ้นนั่นเองพี่น้อง เกิดในส่วนของประเด็นขึ้นพี่น้อง มีทาง FC เข้ามาเตือนสิ่งนี้ แล้วพี่น้องคิดเห็นกันจังใดในเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้นะเด้อ สวัสดีจ้า